มาทุกคนพี่ชายมาแล้วพี่ชายเล่นนายช่างแล้วกันนะทุกคนก็สวัสดีนะครับตอนนี้เรามาอยู่ใน Team Fortress นะครับในโหมดที่โหมด MvM นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็มากับน้องแซมเช่นเคยนะครับแล้วก็มีน้องใหม่นะครับอย่างน้องน้ำโอนะครับกับน้องทิวที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ ฮัลโหลอ่ะทุกคนก็วันนี้นะครับเราตัดสินใจนะครับสร้างห้องเล่นเองนะครับเนื่องจากว่าโหมด MvM เนี่ยมันหาห้องที่แบบค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับก็เลยคิดว่าสร้างเล่นเองดีกว่านะเอ้ยมันมาจากเลนไหนเลนขวาปะไปปะนี่ไปเถอะนะโม let's go bro รู้สึกว่าด่านนี้โคตรเงียบเลยนะ มันไม่มีเสียงเพลงเลยด่านเนี้ย เดี๋ยวศัตรูออกมาจากถ้ำนะครับ แซมจะเล่น sniper จริงเหรอแซมนี่หรอโอเคนะครับศัตรูมาจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ชายขออนุญาตตั้ง
วางเร็วพี่จะได้ว่าไปขี้เกียจวิ่ง
เฮ้ยแป๊บนึงสิ อย่ากดดันพี่ชายสิเรียบร้อย
ขอซิ่งซิ่งกว่านี้
เรียบร้อยพวกเรา ได้เวลาแล้ว ทิวอยู่ไหน ทิวนี่ทิวหลงทางอยู่นี่ทิวเคยเล่นโหมดนี้ไหม MvM แบบเนี้ย
ก็นานๆที
อ๋อโอเคครับผมมาตอนนี้นะครับก็มีเราแค่4คนนะครับในโหมด normal นะครับของ MvM นะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับมันมีทั้งหมด6 wave เลยมีสเกลนะครับ77ตัวไพโล20ตัวแล้วก็เกียร์นะครับ30ตัว ตั้งป้อมเลยน้อง มันวางฟรีไงประเดี๋ยวพวกเราพร้อมนะถ้าพร้อม F4 เลยจ้า
เน็ตพร้อมนะ
หลุดเลยนะบอกก่อน F4 น้องชาย เราจะวางแผนกันก่อนว่าเราจะเอายังไงดีถ้าศัตรูมันรั่วออกไป แต่มันมันอ้อมมาไกลนะมันอ้อมมาไกลอยู่นะตรงเนี้ยเห็นปะ เดี๋ยวพี่ว่าพี่วางป้อมที่อื่นดีกว่าวะพี่ชายขออนุญาตวางป้อมตรงนี้แล้วกันนะครับ มาแล้วคนพร้อมคนพร้อม Let's go bro
ที่บอกว่าวันฮิตนั่นคือยังไงอ่ะขอลองซิ
<laughs> ตีโดนหรือเปล่าประเด็นอะเก็บตังค์ทุกคนเก็บตังค์ไพโลเฮ้ยไพโล
เบิร์นเลยอ่ะไม่เป็นไร
เบิร์นเฮ้ยเก็บตังค์เก็บตังค์โมมันนี่เซนที่มา
เมื่อย
เฮ้ยโคตรเจ็บเลย ระวังระวัง <laughs> โมไปแล้วนั่นแหละสวยไม่ไงระวังนะทุกคนเก็บตังค์เร็วกระสุนจะหมดแป๊บนึงนะ เซนที่มาเซนที่มา
ผมอยู่เบอร์ช้าพี่เดี๋ยวผมยิง
โอเคโอเค ถอยหน่อยถอยหน่อย <laughs> ไปแล้ว ใครกลายเป็นผงไปแล้ว ไม่ work
sniper ไม่ work
เฮ้ยเราอย่าไปกลัวไว้เรามากับอดีตมือโปรช่างอยู่เฮ้ยกระสุนพี่หมด <laughs> ลืมดูกระสุน ไหวป่ะทุกคน
ตังก่อน
ได้นะได้นะ
รีบมา
เซนที่มาเซนที่มาคิวแบกป้อมให้พี่หน่อยเฮ้ยทันปะวะทันปะวะ เฮ้ยไม่ทันโอ้ยไม่ได้ไปเลยนะครับ
ไปกันเลย
เฮฟวี่โอ้โห หลุดไป นายช่างหงายท้องไปแล้ว
เราจะตายกันหมด
ไม่นะอุ้ยไปหมดเลยเหรอ
เออ
โอ้โหกันในบ้านเลยทุกคนกันในบ้านเลย
โอเคอย่าหา
<laughs> มันเหลือแต่แก๊งเฮฟวี่เลยไม่นะ เฮ้ย
ไปไหนรีไหม
รีเหรอเดี๋ยวนะรีไงรีเป็นแบบอื่นเหรอ
ผมกดรีได้ผมเป็นหัวห้อง
อ๋อใช่เหรอแก้มือไหมแก้ <laughs> น้อง request เหรอ
ยังไม่ได้
นี่ไง แตกหนึ่ง
ธนูแรงนะเนี่ย
แรงจริงแต่พี่ชายแบบว่า อุ้ย อุ้ยไม่ไหวแล้ว <laughs> เฮ้ย นี่ไง
เอา
เฮ้ย ป้อมปืนไม่ไหว มาอีกแก๊ง
400
อุ้ยไม่ไหวแล้ว มึงนะเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไง ป้อมไหว เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเหลือแต่แก๊ง heavy เลยว่ะไม่นะมันเหลือแต่แก๊ง heavy เว้ยทุกคน สวย หูยนี่ wave แรกใช่ไหมเนี่ยถามจริง <laughs> รีเหรอเอ้ยแต่เราผ่าน wave 2มาได้แล้วไง เอ้ย wave แรก wave 2เลยกู
เก็บตังค์ให้คดีเอง
อ่าฮะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอาป้อมไปวางก่อนแล้วกันนะครับ สี่คนเนี่ยก็ถือว่า ยังไงดีอะสี่คนแบบกูก็เอาเรื่องอยู่นะ
ช่วยกันเป็นนายช่างดีกว่า
เออใช่ไหมเออใช่ว่ะนโมสนใจไหมน้องแก๊งนายฮ้อยเออ เอ้ยมันแก๊งวัยรุ่นกำลังสร้างนี่หว่า นี่มันแก๊งวัยรุ่นสร้างตัวโอ้โหนี่แบบเล่นเมื่อกี้แบบได้แค่เท่าไหร่อะ ได้แค่แบบ
แหมว่าลีไหม
500 แป๊บนึงเอ้ยทุกคนคิดว่าไงประชาธิปไตยเฮ้ยเราแก๊ง
ตัวโอเครอบนี้เป็นตัวยิงระเบิดตัวดีเลย
มี Soldier อุ้ย Soldier ร่างชาร์จนะ super charge ด้วยนะครับร่าง super charge เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีหมอตามตูดหมอตามตูด
ไอ้ปืนอะไรเนี่ย
มีบาซูก้าธรรมดาอุ้ย ฝั่งตรงข้ามมี NG อยู่นะทุกคนระวังนะไอ้นายช่างฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ในช่างเหล็กเลย
นายช่างเล็กโอเค ไหวหรือเปล่า น้องๆพวกเราคนละมุมเลย <laughs> ชอบมุมไหนเอาเลย <laughs> รีบหัวเราะก่อนนะครับก่อนที่จะไม่ได้หัวเราะ
หัวเราะเลย
<laughs> อีกต่อไปโอเคเรียบร้อยป้อมตรงนี้มีแล้ว
เอาวางตัวนี้
ที่วางตรงไหนเอ่ยตรงทางขึ้นใช่ไหม ไหนใครวางตรงไหน เฮ้ยตรงนั้นเลยเหรอ <laughs> อันนี้ป้อมใครมาเนี่ย ป้อมทิวปะเห็นแล้ว มาพวกเราพร้อมแก๊งนายฮอยอย่างพวกเรา ทิวเคมอนน้องชาย ฮัลโหลตรงนี้ นี่พี่ใส่หมวกคาวบอยอยู่
พี่ไม่ดีนะพี่ออกพี่เป็นช่างพี่เป็นช่าง
โอ้ พี่เป็นช่างพี่เป็นช่าง
ช่างคนไหน
มาพวกเราไปพร้อมสำหรับ wave ที่2นี่ครับ หวังว่าจะรอดนะ <laughs> โอเค น้องทิวไม่สามารถกด F4 ได้นะครับ
F4 เป็น ไอ้ เปิดปิดไมค์ครับ
อ๋อ เหลือ30วินะครับรออีกสักแป๊บหนึ่ง ก่อนที่ wave จะเริ่มเอ้ยอย่างแต่ว่าพี่คิดว่าแก๊งนายช่างเราน่าจะไหวนะ4คนเลยเอ้ยมีเหมือนกัน มาพวกเราเตรียมตัวอันนี้ใครอันนี้แซม เฮ้ยมาแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัวทุกคน ประจำปืนอุ้ยเต็มโมสวยเฮ้ย สวยนั่นแหละผมว่าผมต้องวางป้อมปืน กับ น้องแซมว่ะ แซมพี่วางด้วย เซตที่มาเซตที่มายิงตายได้ <laughs> เลือดเยอะเฮ้ยไล่ใครไล่ใครมีใครตายไหมเมื่อกี้ ไปเลยลูกไปเลย เอ้ยพี่ตาย <laughs> ไปเลยพวกเราแก๊งนายห้อยไหวปะวะ ไปหมดแล้วเฮ้ยป้อมปืนกู
นัดเดียวไปเลย
โซเจอร์ไปแล้ว โอ้โห
เรากำลังจะตายกันหมด
เรากำลังจะแตก เรื่องมันเหลือเรื่องมันเหลือ1,000ทุกคน
ป้อมกูแตก
เฮ้ย NG เหรอ NG มา NG มา
เกิดเองอ่ะ
โอ้โหทุกคน <laughs> ไปกันบ้านเลย <laughs> เจนี่มาเจนี่มา เจนี่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
อ้าวแม่งมีเดโมวิ่งตาม
อุ้ยมันจะตายแล้วไอ้โซเจอร์ทุกคน เออนั่นแหละ
แล้วมันจะได้ดีเลย
เหมือนไม่
เกมมันวางอยู่ทางนู้นเกมมันวางอยู่ทางนู้น
ต้องปั๊มทุกคน AK wave 2ก็แบบ AK wave 2ก็เห็นชะตากรรมแล้ว
หูยอะไรวะ
เฮ้ย ช็อต
ใช่ละ
ตายปะโอ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยเถื่อนเกินพี่ชายอุ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ไปแล้ว
ตีไม่โดนหรอกตี
บ้านเราไม่ไหวแล้วมันบอกว่าโหวตได้อะโหวตเพื่อเริ่มใหม่อะ
อ่ะโหวตสตาร์ทโหวตสตาร์ท
โหวต restart ทุกคน
F1 หรือ S ครับ
ผมว่าผมเล่น NG ไม่ work ว่ะผมขอลองเล่นเป็นหมอก่อนแล้วกันนะครับรอบนี้ มาทุกคน เราจะได้แบบว่า เล่นแบบแตกต่างกัน
เอาไม่มีใครโหวตเลยทีนี้เอาโอเค
เอ้า wave 2ต่อเนื่องเหรอ
บอกกด
เอ้ยไม่จริงมาทุกคน nah bro what the hell เขาตายไปแล้วอ่ะ มาทุกคน นายช่างหนึ่งคนอ่ะไหวเปล่า <laughs> นายช่างหนึ่งนายอ่ะจะไหวหรือเปล่าอ่ะ
เจ็บ
ไปทุกคน ได้เวลาแล้ว แต่ถ้ามันไม่ work จริงๆนี่เรา ทำยังไงดีทุกคน เราเปลี่ยนโหมดไหม
ลีไม่
<laughs>
work ก็ลี
เราเปลี่ยนโหมดไหมเอ้ยเราไปเล่นโหมดแหกคุกดีทิว ที่ทิวเล่นอ่ะ
โอ้
มันกดกลาง barrier ไงอ่ะโอ้ย แย่แล้ว ไหน มาพวกเรากด F4 ได้เวลาพร้อมแล้ว มาทุกคน รอนะครับ นายช่างหนึ่งนายไหวเปล่าแซมนายช่างหนึ่งนายจะไหวเปล่า
ตัวใหญ่สี่ตัวเลย
เออสี่ตัวเลยอะจะได้นะคาดว่าน่าจะได้น่าจะโอเคผมน่าจะฮิวให้ทิวนะครับแต่ว่าน่าจะฮิวตอนที่บอสมันโผล่มา พร้อมพร้อม เอาเร็วเร็วเลย ไม่เข้า let's go let's go สวยเฮ้ยเออได้อยู่เฮ้ยช่วยหมอมาแล้ว เออได้อยู่เฮ้ยเซนที่บัตเตอร์มา เฮ้ยชิบหายแล้ว
ไอ้ยิงผมตายไม่นับว่าปืนกู
เรียบร้อยลาก่อนมาดิมาดิ มาดิ <laughs> ไม่ไหวใช่ไหม เปลี่ยนได้ปะโอ้มันต้องเปลี่ยนแบบจบรอบอะถึงจะเปลี่ยนได้อะ <laughs> ไม่อยากนึกสภาพไม่นะทุกคน <laughs> มีสามเป็นอีกสามมาตีมคู่อุ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
เพื่อนัดเดียวไป
อ๋อพี่ฮิวให้อยู่อุ้ยไปแล้วเรียบร้อย ฮิวฮิวแป๊บฮิวแป๊บ รีบตื่นขึ้นมาทิวทิวรีบตื่นขึ้นมา ทิวเฮ้ยเราจะตายกันหมดทุกคน <laughs> ตายเฮ้ยไม่ไหวว่ะยากเกินอ่ะเอาดี เฮ้ยเอ็นจีมันมาด้วยนะ เฮ้ยมีตัวหลุด
แม่งนัดเดียวตายเลย
เฮ้ยกระสุนมันช้าอยู่นะเอาจริงเฮ้ย อุ้ยบอสสองตัวเลยเหรอโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยอุ้ย <laughs> ไม่ไหวแล้วเรียบร้อย เออ ไม่ไหวว่ะ
เร็ว ทุก คน
F1 F1
F1
โอเค
เริ่มใหม่
มาเดี๋ยวผมน่าจะเล่นนายช่างเหมือนเดิม มีใครเล่นไพโลไหม
สามารถยิงกระสุนสะท้อนกลับได้
อ๋อ
ต้องการหมอ
ใช่เหรอมาทีนี้
บอยตายไม่ใช่เหรอเฮฟวี่อ่ะ
ไม่รู้ <laughs> พี่ชายไม่รู้
เนี่ยมันเป็นเดฟทำลายกระสุน
นะผมขออนุญาตเล่นนายช่างอีกรอบแล้วกันนะครับ แต่รอบนี้น่าจะวางป้อมดีซะหน่อย แต่ถ้าแพ้รอบนี้อีกก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเล่นโหมดแหกคุกกันดีกว่า
ท้อเร็วจังอะ
<laughs> แต่ได้โหมดแต่ได้ฮาหนึ่งช็อตไงก็คือมัน4คนนะมันน้อย คนมันไม่พอมันต้องแบบเพิ่มมาอีก โอเคทุกคนเดี๋ยวผม หาที่วางป้อมดีๆแป๊บนโมเล่นหมอแล้ว
support ที่ดีชื่อก็ยังเป็นนโมเลยอะเป็นสาย sup เลย
<laughs> จริงชื่อก็แบบสาย sup แล้วอ่ะ มีใครเล่น heavy อ่ะเล่น heavy ต้องมาอยู่กับพี่นะ
ก่อน โอเคทิว
อะไรตัวนี้ คิวคิวคิว ไป F4 ซะเลยไม่ใช่แบบว่าน่าจะเป็นที่ไมค์มากกว่ามั้งใครกินอะไรข้างหัว ไม่น้องชายทำอะไรอะ วอร์มปืนเหรอ
เกี่ยวขอบปืนให้มือมันร้อนๆหน่อยมือมันเย็นเดี๋ยวมันยิงไม่ออก
หน้าตาทิวทิวหรือพิวนะ
กูพี่คิว
โอเคพี่จะเรียกพิวแล้วเมื่อกี้ <laughs> อะไรสักอย่างอะมามามาทุกคน มาพี่วางตรงนี้แล้วกันนะ อ่ะเตรียมตัว
โอ้ยเครื่องบิน
เฮ้ยมาหวังว่าจะได้นะครับเอ๊ะแต่ว่า พี่เคยเห็นโหมด MVM โหมดหนึ่งที่ชื่อว่า Ghost Tower อะเคยได้ยินไหม เคย ใช่เหรอมันเป็น อ๋อแต่เชื่อไหม Ghost Tower อะ wave แรกอะบอส20ตัวเลยนะ <laughs> จริงๆ wave แรกอะพี่ไปเห็นอะ
ต้องการหมอ
มาหมอเอ้ยลงแนวหน้าเลยเหรอ
ผมเป็นเดโมได้ในตัว
เป็น
โอ้แต่นี่ก็เกินไป
สองอาชีพในตัวเดียวเฮ้ยมีตัวหลุดมีตัวหลุด
เราก็ตั้งใจอยู่มาก
เป็นหน้าที่หมอที่ดีชิบหายแล้ว
พี่ตายกันสองคนเลย
ช่วยด้วย สวย
ผมเหลือเกิ้นแรงจัด
อุ ยของหมด ได้อยู่ นี่ไงเอาลูกเอาเลยเลย my god
เออจะหนีไปไหนอะ
เฮ้ยถอยถอยถอยปุ๋ย <laughs> พี่ตายป้อมปืนตัวเอง <laughs> พี่โดนไอ้เนี่ยไอ้อะไรวะจรวดมันอะทุกคนสู้ๆเลยเก็บตังค์เร็ว
เก็บตังค์ก่อน
<laughs> มาอีกแล้ว อุ้ย heavy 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 เกิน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 นี่เกินกันไป เยอะเกินเยอะเกินกลับบ้านทุกคนกลับบ้าน <laughs> ชิบหายแล้วกลับบ้านเร็ว ชิบหายแล้วป้อมปืนฉันลาก่อน ที่ว่าก็ไม่อยู่แล้ว ต้องอยู่แถวเนี้ยพี่ว่า
ดักหน้าทางออกมันอะทางแคบๆอะพี่
ใช่ใช่โอ้โห ที่กองทัพเฮฟวี่โคตรน่ากลัว <laughs> โคตรน่ากลัว
ผมว่าถ้ามันติดอุโมงค์เช้าจะน่ากลัวกว่านี้
ใช่ใช่เฮ้ย พี่ชาย เกินไป
แม่งเดินขึ้นมา
เก็บตังค์ก่อน อุ้ยมันบุกสองเลนเลยนี่หว่าสองทางเลยมันบุกอะเนี่ยแล้วเนี่ยแล้วตรงนี้เป็นแก๊งเลยทุกคน สวย มาเฟวี่ <laughs> โอ้หมายความว่าไง <laughs> อุ้ยอุ้ยเยี่ยมันสวยสวยสวยเอาลูกพ่อปืนจะพัง หมดยัง หมดไหมไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนั่นแหละสวยดักตรงนี้แหละทุกคน หวังว่าจะเอ้ย เราอันนี้เว็บแรกนะทุกคน <laughs> แต่ก็ถึงหน้าบ้านอยู่นะไม่ปาดเหงือก โอเคอัปเกรดก่อนแล้วกันนะครับทุกคน
ผมว่าดักหน้าเหมืองน่าจะดีนะพี่มันทางแคบ
ใช่ไหมเออใช่ไหม น่าจะดีนะเป็นไอเดียที่ good boy มาสหาย แต่ถ้าสมมติว่าเราแพ้รอบนี้อีกรอบนึงอ่ะเราไปเกณฑ์มาอีก2 คน <laughs> เผื่อมันแบบว่า
ไปแล้วพี่
ดีขึ้นอ่ะ เหมือนพี่แบบไปเจอคิวอ่ะ คิวเป็นคนไทยคนเดียวในเซิร์ฟใช่ไหมในเซิร์ฟนั้นอ่ะแหกคุกอ่ะ ทิวเจอพี่ครั้งแรกทิวบอกว่าอุ้ยดีจังเลยอ่ะได้เจอคนไทยสักทีนึกว่าไม่มีคนไทยซะแล้วเอ้ยดูสิ
ตอนแรกนึกว่าแต่ฝรั่งจริง
<laughs> มีแต่ฝรั่งจริงเซิร์ฟนั้นอ่ะ ดักไปสร้าง teleport ให้แป๊บ สร้างอะไรนะ teleport
ระวัง
เดี๋ยวตรงนี้แหละ
พี่ตรงนี้ ใช่พี่ดักแบบมุมแบบปิดหน่อยอ่ะตรงนี้ของแก๊งเฮฟวี่ อ่ะเอาไป F4
ไหน
แอบแอบอะไรไงแบบว่า จะได้แบบหลบทัน
ระยะแจกมันเท่าไหร่เนี่ยโอ้ใกล้นี่ว่า
ใกล้ใกล้เพราะพี่ยังไม่ได้อัพระยะไกลเท่าไหร่ แต่ทุกคนกดพร้อมเร็วเฮ้ยตายจริง <laughs>
โอ้ยไม่ตาย
นโมอ่ะบุญเยอะรู้จักเปล่า
เป็นไงลูกจะมาของความตายเลย
เอ้ยอมตะดูซิรอบนี้ว่าเราจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ เว็บ2 <laughs> อีกแล้ววะเอ้ยโทษทีพี่อมตะ
เฮ้ย
ไม่
เป็นหยุดอยู่เลย
เอ้ยแต่ว่าหน้าต่างตรงนี้มันแบบยิงได้ปะ แส
ยิงได้
แอบตรงนี้ไหมพี่ว่า
เปิดมา
เออว่ะ
ตั้งเลย
แจ่มว่ะ เป็นไอเดียที่ไม่แย่
ที่มันก็จะยิงพวกผมมัน
แต่ระยะพี่มันไม่ค่อยถึงนะ โอเคมาแล้วทุกคนเตรียมตัว
เฮฟวี่มันแรงปะวะยังไม่ได้ลองมา
แรงอยู่นะแรงอยู่ไปพวกเราทุกคน
คำให้มันมา
เมทัลคอมแก๊งอะไรมาก่อนแก๊งเดโมปะพวกดาบอะ
จะกินอะไร
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งแล้ว
โอ้วิ่งมาแล้ว ทุกคน
ยิง
จัดเลย
ตั้งป้อมเร็ว
มาอีกแน่
มาแล้วเต็มตัว
แอคไลน์แอค
อันนี้กดยิงค้างเลยแต่ <laughs> ไปช่วยน้องไหมพี่ว่า
พี่ขอแค่มีหมอไปด้วยก็ไม่เท่าไหร่แล้วพี่
ใช่ใช่
แต่แม่งมา
ตาย
ไปละ
ตาย
นี่ไง
ไปกันหมดเลย
ยิบชิบหายแล้ว โอ้ยช่วยด้วย
วางป้อมสิพี่
วางแล้ว นี่ไงนี่ไง
โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
อุ้ย <laughs> แข่งนักดาบ โรโลโนอา
อุ้ยอย่างแรง
กระสุนอันตรายกระสุน
ตายตายวะตายวะ
มาอีกแล้ว
สวยสวยเก็บตังค์ด้วยอุ้ยบอสสองตัวเจี๊ย อุ้ยไปแล้วสวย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 
กูจะไม่ไหว
อุ้ยเรียบร้อยพี่ตาย โอ้โหเอ็นจี้ก็มานะครับ เรียบร้อยระเบิดฉัน ลาก่อน ป้อมฉัน
ขาดได้
ตายอยู่ได้อยู่ได้อยู่ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยตายรีอัพรีอัพรีอัพสกอร์มาสกอร์มาสกอร์มา เฮ้ยตกใจแซม อุ้ยแล้ว อุ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้มมาพี่เบิ้มมาอ๋อมาดีมาดีเฮ้ยทุกคนไม่นะเฮ้ยกระสุนของพี่ อุ้ยเฮ้ยชิบหายหมอเหลือหมอคนเดียวโอ้โห
มันลงไปแล้ว
โอ้โหโอเคออกทุกคน ไม่ไหวว่ะ โอเคออก โอเค